พร้อมแล้วชูมือ
ไม่ทราบ
Hands up. Are you ready?
โอเคพร้อมแล้วนะคะ
Yes.
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันช้าๆ วันนี้ผู้ฝนจะสอนทำช้าๆนะคะ เพราะว่า มีน้องอนุบาลหนึ่งด้วย
ใช่
มีน้องอเตรียมไหมคะ
มีน้องอเตรียมด้วยนะคะ วันนี้มีน้องอเตรียมด้วย
เออ วันนี้ที่อสามนะคะ รอน้องอสองแล้วก็รอน้องอหนึ่งแล้วก็รอน้องอเตรียมด้วยนะคะ เราจะทำช้าๆนะคะ เพราะว่าเรามีน้องเล็กนะคะ อ่ะเด็กๆหยิบขนมปังมาหนึ่งแผ่นก่อนเลยค่ะ
Take a piece of your bread.
ค่ะข้อสองเลยค่ะ
Take a piece.
Yes.
This piece.
ค่ะเด็กๆหยิบขนมปังมาวางไว้ที่จานก่อนเลยนะคะ
Yes.
ใช้หนึ่งแผ่นก่อน
เอ๊ะ เอ๊ะ ฉันเป็นใครต้องแต่งหน้าก่อน
ต้องแต่งหน้าก่อนถึงจะรู้ว่าเป็นใครค่ะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆใช้ขนมปังอะไรก็ได้นะคะ เห็นไหมเอ่ยเอาวางจานก่อน
น่ารักมาก เห็นไหมคะ
ยิ้มหน่อยบังยิ้มบ้างสิลูก
อ่ะวางขนมปังใส่จานหรือยังคะ
จะกินแล้วเหรอ
อ่าวางแล้ว น้องมาวิน น้องมาวินห้องคุณติ่งวางขนมปังใส่จานหรือยังครับ ใส่แล้วโอเค ต่อมา มีขนมปังแล้ว ต่อมาเด็กๆเห็นซองแบบนี้ไหมคะ เป็นซองอะไรคะ ซองขนม M and M นะคะ เราจะมาทำตาค่ะ ให้เด็กๆหยิบสีที่เด็กๆชอบค่ะ เด็กๆหยิบสีที่เด็กๆชอบนะคะ เป็นตานะคะ
They're gonna make the eyes.
ตามีกี่ข้างคะ
Choose the color that you like.
ตามีกี่ข้าง
I will make
สองข้างอ่ะสมมติว่า
Any color
green,
อันนี้คุณฝนเป็นตา
blue, and red.
to make the eyes. How many eyes you want to make?
เห็นไหมลูกเห็นไหม อ่า
Green for the nose and blue
ฝึกสมาธิได้ดีเลยนะคะ คุณครูฝน ค่
and red for
ตา
ะ
the eyes.
ข้างเดียวได้ไหมคะ
Okay.
อุ้ยมาข้างเดียวเป็นโจรสลัดค่ะ ไม่ได้นะคะ
สีเหลืองมองเห็นไหมคะ สีเหลืองเห็นไหมคะแอดมิน
เห็น
เห็นโอเค
ได้นะคะ
โอเค มีตาสองข้าง
You have to them first.
นะคะ
Before you turn.
ต่อมาบังเอิญว่าครูฝนเป็นคนสายตาสั้นนะคะคุณนุชก็เลยอยากจะใส่แว่นตาหน่อย
โอเคได้ค่ะคุณฝนหา
อ่า เด็กๆเห็น
แว่นตาใช้อะไรดีคะคุณฝน
อ๋อใช้อะไรก็ได้นะคะ
Have to make the sunglasses.
บางคนอยาก
Uh, not the glasses.
อยากจะใช้แยมได้ไหมคะ
ได้
ได้แต่วันนี้ครูฝนจะใช้ช็อกโก้ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ เป็น
จักโก้
แท่งแบบนี้นะคะ เด็กๆมีไหมคะ
เอา
ได้ไหมคะ
มีไหมคะ
ช็อกโกแลตเป็นแท่งเป็นหลอดมีไหมคะ
อ่ามีไหมคะ อ่า ถ้ามีนะคะ ให้เด็กๆ ที่จริงนะคะเด็ก ๆ มันจะมีรอยฉีกอยู่นะคะ มันจะมีเห็นไหมคะ มันจะมีรอยฉีกให้เด็ก
ได้ไหมลูก
ๆดึงได้เลย แต่ถ้าใครดึงไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ตัดให้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร
อ่า
ตัดเลยนะคะ
ลองมือตัดได้เลยนะคะ
ตัดเลย อย่าตัดใหญ่มากนะคะ ตัดนิดนึง พอดีพอดี
ตัดนิดนึง
อือฮึ
เอาละทีนี้ละได้เวลาทำแว่นตากันแล้ว
ทำแว่นตาเหรอลูก
เริ่มสนุกแล้วนะคะเด็กๆ
ทำแว่นตา
อ่ะทำแว่นตากลมๆนะคะ ไปช้าๆนะคะ เดี๋ยวรอน้องๆด้วยเนาะ
คุณก็ทำไปก็ลุ้นไปค่ะว่าจะเป็นตัวอะไร
เอ๊ะบีบออกไหมนะ
ก็ลุ้นไปด้วยนะคะ
เด็กๆใช้แยมสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าช็อกโกแลตมันบีบยากนะคะ
So
เด็กๆ
ใช่
small.
ค่ะ
Is it too hard for you?
ถ้าจะได้คิ้วอะค่ะ คุณนุช
Too hard.
ได้ไหมคะ
Too hard.
ได้ไหมนี่ค่ะ
บีบเป็นเส้นก่อนก็ได้เด็กๆบีบเป็นเส้นก่อนแล้วค่อยมาทำเป็นแว่นตาก็ได้นะคะ
How about using our um,
ของคุณนุชเสร็จแล้ว
เร็วมากค่ะ
Nutella?
อ่า
I
Fon, can you grab the
ผู้ผลได้แล้ว
want to use this one. I
Nutella, please?
แว่นตาหนึ่งข้าง
want to use this one.
But it's not melting.
ต้องมาทายแล้วแหละว่าเป็นตัวอะไรนะ
It's hardened.
Do you wanna use this?
That doesn't look like
ถ้าเด็กๆคิดว่าช็อกโกแลตบีบยากไปนะคะเด็กๆใช้แยมได้นะคะ
glasses.
เป็นแยมแบบนี้นะคะ สตรอเบอรี
เว่ลาจะใช้เราต้องทำยังไงบ้างคะคุณคะ
อ่า เวลาจะใช้เราตัดตรงนี้ค่ะข้างหนึ่งโอ้บีบยากเหมือนกันนะคะ คุณนุช
ใช่ค่ะ
ถ้าเด็กๆทำได้นี่เก่งมากเลยนะคะ เนี่ย
มันไม่เก่งให้หนู
ฝึกนะคะเด็กๆต้องฝึกประสาทสัมผัสตัวเองด้วยนะคะสัมผัสนิ่งอ่อนแข็งนะคะ
จับให้หน่อย
โอ้โห เอ๊ะเอ๊ะยังไม่รู้เลยว่าฉันคือใคร
อ่า
ต้องรอเสร็จก่อนนะคะ
ใช่แล้ว
อ่า มีตา มีแว่นตาได้แว่นตาแล้วค่ะ
เรียบร้อย
เป็นแว่นตาไหมคะเด็กๆ
Another side เอาอันนั้นออกก่อนลูก
ตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะ
เอาอันนี้ออกเนาะ
ไม่ต้องเหมือนครูฝนก็ได้นะคะ เด็กๆ
อ่ะ
เรามี จินตนาการเป็นของตัวเอง
Put it in your mouth.
ไม่ต้อง เหมือนคุณครู
You can eat it, it's chocolate.
คุณครูทำไมหนูไม่เหมือนคุณครูเลย ไม่เป็นไรค่ะ
I wanna eat it.
เด็ก ๆเก่งอยู่
I don't really.
Okay, make another eye.
แล้ว
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเมนูกระต่ายน้อยโอ้โหเด็กๆแต่งสวนได้สวย
This one?
เออเมื่อเช้ากระต่ายน้อยเริงล่าตกแต่งน่ารักมากเลยค่ะวันนี้เราก็อย่าไปแพ้กระต่ายเขานะคะ
มากเลยค่ะ คุณครูฝนคะ ใช่
อ่า
ตกแต่งแบบว่าโอ้โหจินตนาการสุดยอด
อันนี้เป็นแว่นตานะคะ
น่ารักมาก
เป็นแว่นตาของแว่นตาเด็ก ๆ จะเป็นวงเออเป็นวงกลมก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้
That's strawberry.
นี่
Right, let, let me help.
น้องปื้มได้ไหมครับ น้องปื้มได้ไหม
โอ้ยแล้วให้แบบเป็นชิ้นเนื้อมาทำไมก็ไม่รู้
มีทานไปด้วย พอไหมคะลูกจะพอไหมน่ะอ้าวโอ้ไปนะ
Oh,
อ่า
น้องไนท์น้องไนท์ได้เป็นตาแล้วได้เป็นตาแล้ว
อ่า
เยี่ยมมากค่ะ
เป็นแว่นตา มีขาแว่นตาด้วย
ถึงเมนูสุดท้ายแล้วคุณก็ชักเริ่มหิวแล้วค่ะเด็กๆหา
อ่า เดี๋ยวผู้ฝนรอ ไหนขอดูหน่อยอ้อทาม
Mm.
อ้อทามทำได้ไหมคะ
มันโอเคไหมอ่ะ
Just keep on following me.
งั้นนี่เอาอันนี้
Take this off
ไหนใครได้แว่นตาแล้วยกมือ
มันก็ ดึงอันนี้ออก ไม่ดึง pieces of that off
ไม่มัน
ใครทำแว่นตาเหมือนครูฝนเลย
มันมีข้างในอีกเยอะมาก
เก่งมากเลยใครเอ่ย
น้องโดน
น้องเดินเก่งมากเลยปรบมือค่
มันต้องแบบเป็นชิ้นมา
เยี่ยม
ะ
มา
เลย
โอ้โหเก่ง
let me cut it for you
มีคุณพ่อเป็นไอดอลใช่ไหมคะใส่แว่นตาเหมือนกันเลย
มาก ใครทำวงกลมไม่ได้ทำเป็นสี่เหลี่ยมได้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
น้องอะไรคะ น้องนิปปอนหรือเปล่าคะอ่านิปปอนเก่งมากค่ะ
น่ารักมากเลย
Good job.
ไหนใครยังไม่ได้แว่นตา
Wow. What about the glasses lakes?
ไอเอส ได้หรือยังลูก
แอบชิมแอบชิม
กินไปแล้วก็มี กินไปแล้วก็
แอบ
Okay.
มี
ชิมอ๋อน้องพอใจเหมือนคุณครูฝนเลยแว่นตากลมนะคะ
น่ารักมาก
Done
Done.
Put it here Put it here เดี๋ยวมันหก
อ่ะ มีตา มีแว่นตา
This one works.
ใครเสร็จแว่นตาแล้วยกมือ
Put it here
ใครเสร็จแว่นตาแล้วยกมือขึ้นค่ะ
เสร็จแล้วยัง
Did you
The yellow one was
did you hear what your teacher says?
อ่าคุณครูจะ ได้ไปขั้นตอนต่อไปใครเสร็จแว่นตาแล้วชูมือให้ดูหน่อ
Yeah, she said raise your hand if you're ready.
ย โอเค น้อง Arinya แว่นตาเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว โอเคต่อมามีตา มีตาแล้วต้องมีอะไรคะ
จมูก
อะไรมีอะไรคะ
อีจมูก
จมูก
อะไรที่เอาไว้หายใจคะจมูกใช่ไหมคะ
เก่งมากค่ะน้อง Arinya ชัดเลยนะคะ
อ่ะจมูก เราจะใช้แยมนะคะ อันนี้นะคะ เป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ
นี่
เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะตัดตรงปลายแหลมนะคะนิดเดียว
What?
น้องเตรียมนะคะ
นะคะ อย่าตัดเยอะถ้าตัดเยอะมันจะเป็นจมูกก้อนใหญ่เลย
Seriously?
อ่า
นะคะ ให้บีบไว้ตรงกลางเป็นจมูก อ่าจมูก
อ่า
มันไม่ออก
จม
โ
มา
ูก
อ้บีบง่ายขึ้นเลยใช่ไหมคะ
โอ้ ง่ายกว่าช็อกโกแลตอีก่ค่ะ
นี
จมูกค่ะ
เยี่ยมมากเลยอุ้ยสวยค่ะคุณฝนค่ะ
น่าทานไหม คะ
น่าทาน
You better use this one.
ค่ะ
You can try to try, but this one is not very good.
อ่า เป็นจมูก อ่าขอดู จมูกของเด็กๆหน่อยค่ะ
จมูกมาแล้ว จมูกมาแล้ว
มีเด็กๆ ขอดูจมูกของเด็กๆหน่อยค่ะ ได้ไหมคะ
There.
บางคนอยากได้จมูกเป็นสับปะรดนะคะ
Did it.
ก็ได้นะคะ
ได้นะคะได้
ใครอยากทำเหมือนครูฝนเป๊ะเลยก็ทำได้ค่ะ ใคร อยากตกแต่งเป็นของตัวเองสไตล์ตัวเองก็ได้ค่ะ
I did it right.
ไม่เป็นไร
มันส้มไม่ใช่เหรอแยมมัน
โอ้โห น้องนักคุณมีจมูกแล้วมีตามีจมูก
ทำไมเขาบอกว่าแยมสับปะรด
ไม่รู้
It's just the meat.
ไหน น้องเอาเทียมทันไหมคะ
Little pieces of meat.
It's orange, I think.
Yeah, I smelled it.
น้องนี่ไม้เสร็จยังเอ่ย
Is it?
Smells like lemon. It
Yeah, because it's
น้องนี่ไม้
smells
orange.
เสร็จยังครับ
sour.
Because it's made of orange
It
and
อ๋อวันนี้มีเพื่อนเยอะเลย
smells sour.
yeah, when it is
อันนี้อะไร
And orange is not sour.
อ่ะต่อมามีตา มีจมูก
Nose.
ต่อไปเป็น ปากค่ะ
And I did the same.
ปากผู้ฝนจะใช้
Ah.
แยมสตรอเบอรี่นะคะ สับป โกแลตนะคะ
Not again!
แบบนี้นะคะทำปากเหมือนเดิมค่ะ
Use this.
ตัดปลายแหลมนะคะ นิดนึงค่ะ ตัดเล็ก ๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้นะคะ ตัดปลายแหลมนะคะ นิดนึงใครจะใช้ปากเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะคะ แต่คุณครูฝนอยากใช้เป็น
Too much.
สับปะรดนะคะวาดปากเป็นโค้งๆค่ะ
Squeeze too much.
ปากยิ้มนะคะ เด็กๆใช่
สมา
I wanted a big face mouth.
ปากยิ้มโอ้ยเบอร์เด็กๆจะมอง เห็นไหมเนาะ สีเหลือง
Still cute.
Yeah, so cute. And open right there.
เห็นไหมคะ เด็กๆ เห็นปาก เห็นปาก คุณครูฝนไหมคะ
That's why I did it so big.
ถ้าไม่ถ้าไม่เห็นคุณครูจะใช้สีแดงนะคะ เนาะ
ค่ะสีแดงดีกว่า
อ่ะครูฝนขออนุญาตใช้สีแดงอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเด็กๆจะได้มองเห็นนะคะ
อุ้ยมาแล้วค่ะครูฝนคะ
น่าทานไหมคะ
นี่ปากยิ้มกว้างเลยค่ะครูฝน
แอดมินบอกว่าเสร็จแล้วแอดมิน ขอทานค่ะ
I did the same big mouth, but
แอดมินหิว
differently because right there is big.
Yeah.
Because open over there.
ได้เลยค่ะเอ
มีแอบจองขนมปังแล้วค่ะ
I think she's having the same problem.
อ๋ออันนี้มันจะเป็นลูกสตรอเบอรี่มันอาจจะ บีบไม่ออกนะคะ
Yeah, I know.
ให้เด็กๆเขี่ยออกได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ลูกสตรอเบอรี่ มันจะมีลูกสตรอเบอรี่อยู่ในถุงด้วยนะคะ เด็กๆ
Mm.
เห็นไหมคะ
นี่ของแท้เลยค่ะคุณฝนคะ
ของแท้เลยใช่ไหมคะ
มีลูกสตรอเบอรี่ใช่
Cannot.
Cannot
อ่ะ
บางคนอิ่มไป แล้วนะคะ
put in the meat.
ทำไปด้วยทานไปด้วย
Oh, just blocked the way of the
ผลจะใส่สี
ว้าวของใคร
table.
แดง
เอ่ย
What's next?
น่ารักมากเลยเด็ก
อ่า
It's so crazy.
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ปากยิ้มค่ะ เราต้องยิ้มอ่า
ๆ
ต่อมา เราจะตกแต่งทรงผมเพิ่มเติม
ใช่แล้วค่ะ มีผมด้วยนะคะ
อันนี้เขาเรียกอะไรคะคุณนุช
อันนี้เป็นทาโร่ค่ะ
ทาโร่อ่ะนะคะ
มีรสสาหร่ายด้วยนะคะ
อ่ะเด็กๆของเด็กๆมีไหมคะ
แล้วก็ รส
ในซองกิจกรรม
original
Smile หน่อยลูก
มีซองทาโร่ไหมคะ มีไหมคะ
Louise.
This one is next.
ในซองกิจกรรม มี
Okay, good.
มีค่ะใช
ถุงทาโร่ไหมคะ อ่ะครูฝน
่
จะเลือกใช้สีเขียวทำเป็น
They're using that as hair.
Hair.
ผมนะคะครูฝนจะหยิบสีเขียวออกมาให้หมดเลย สีเขียวมีกี่เส้นไม่รู้ แต่ว่าจะใช้ให้หมดเลยนะคะ
ให้หนูมันมีสี
อ่ะทำเป็นผมนะคะ
เอาสีเขียวก่อน The teacher said use the green ones first
เหมือนดี โดฟีโดสมัยก่อน เห็นไหม
อ่าทำเป็นผมตกแต่งเป็นผม
นี่
to make the hair.
อ่า ผมชี้ชี้
ว้าว
สีเขียวอร่อยไหมคะ
ในขณะที่เด็กๆทำนะคะ
อร่อย
ทางแอดมินเราเริ่มอิ่มแล้วนะคะ
แอดมินบอกสีเขียวอร่อยมากจริงไหมคะ เด็กๆชิมสีเขียวให้ดูหน่อยค่ะ
ในห้องส่งเราตอนนี้กำลังอิ่มแล้วนะคะ
อ่า สีเขียวมาทำเป็นผมค่ะนะคะถ้าใครจะใช้ผมเส้นเล็กก็ได้นะคะ เป็นทาโร่เส้นเล็กนะคะ เด็กๆ
ใช่ค่ะ
ยิ้มให้มามาหน่อย
โอ้ของ
confirm
Look here and smile.
confirm
confirm อร่อยชัวร์
อร่อยชัวร์แอดมินบอกอร่อยมาก
Thank you.
อ่ะเป็นผมนะคะ ผมทรงผมแบบไหนก็ได้
ใช่ค่ะ ว้าววัยรุ่นมากเลยค่ะ
ว้าว
ผมตั้ง อืม
I'm still making mine.
อ่ะไหนขอดูของเล็กๆหน่อยทันไหมเอ่ย
Look up and smile.
น้อง สกายทันไหม
Thank you.
อ้า
คะ
ว
โอ้โห
ใครเอ่ยคนนั้นนิพรใช่ไหม
There's only one left.
เยี่ยมมากค่ะ ว้าวมันทุกคนได้เลย
Only green first, okay?
ยากไหมคะ
น้องไนท์ด้วย น้องมิลินมิลินใส่ผมหรือยังลูกมิลินเติมผมหรือยัง
ยากไหม
อ่า เติมเส้นผมเลยค่ะ
ถ้าเราอยากได้แขนเราทำยังไงคะ เราใช้อะไรดี ให้เด็กๆช่วยนึกหน่อย
I did one of the hair cover.
ถ้าเราจะใช้แขนเราต้องใช้ขนมส่วนไหนดีคะ
Ow.
อันไหน ดี
I did one of the hair just.
อันไหนดีนะ
I did one of the hair cover the eye.
อันไหนดีคะ อ่ะ
Okay.
ส่วนของแขนนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ เด็กๆอยากเอาอะไรมาวางก็ได้นะคะส่วนผู้ฝนจะใช้
อันนี้แขนเหรอ นี้เหรอ
อันนี้
Do you want to make the arm?
ขนมที่เป็นรูกลมๆนะคะ
Yeah.
มาทำเป็นแขนนะคะ ส่วนเด็กๆอยากใช้ อะไรเป็นแขนก็ได้
Do I make,
นะคะ
do I use this one as the arm?
Yeah, if you want to.
วางเป็นแขนตกแต่งจานของเรา เป็นแขนไหมคะคุณนุชเป็นอยู่
ต้องสั่ง
ของแขน
Yeah, yeah, yeah.
อ่าสมมติ
To make the arm a little bit bigger.
Mm-hmm.
It's kind of like hay.
แขนค่ะแขนสมมติว่าเป็นแขนค่ะ สมมติว่าเป็นแขน
ไม่ครบค่ะแต่จะมีขาจะมีขาข้างล่างค่ะ
เหมือนต่างหูเลยใช่ไหมคะ อ่า สมมติว่าจินตนาการเป็นแขนนะคะ
เติมขาเลยค่ะจะได้เป็นโดนโดนเสร็จหรือยังครับน้องโดน
น้องโดนนะ
ของ Arinya มีขาด้วยนะลูก
Shy and one hair is
อย่า เพิ่งกินนะลูก
น้องมาวินอร่อยไหม
covering the eye.
Yeah.
ครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งก่อนนะ
น้องมาวินอย่าลืมส่งถ่ายรูปส่งถ้าทำได้
ถึงเลยเนาะ ใช่สุดยอดค่ะรับผิดชอบดีมาก
โอ้โห
ๆ เลย
Mm, can you turn it around and
เป็นพี่อสามแล้วมีความรับผิดชอบค่ะเก่งมากเลยค่ะ
show it to me?
น้องนะคุณใช่ไหมคะเสื้อ เหลือง
Lift it up a little bit.
นะคุณใช่ไหม
โอ้
Okay.
ป้อนน้องเลยเหรอคะ
Wrong look.
ทำใจป้อนน้องเลย
เสร็จแล้วเหรอ
น้องนะคุณ
Can you lift the edge of the plate up a little bit?
มิกี เสร็จหรือยังคะมิกี
โอ้
ไหนขอดูของ
มีขา
Yes.
มิกีหน่อยหรือทานหมดแล้ว
ด้วย
Look at the camera for me, please, and
อ๋อ ยังโอเค
อ่ะเด็กๆอยากเห็นของคุณนุชไหมคะ
smile.
อ่ะ
I take
สวย
this one and this one were together.
เดี๋ยวให้ดูของคุณนุชนะคะ ของครูฝนก็คือ
Mm-hmm.
เอ๊ะเอ๊ะฉันคือใคร ก็คือ คุณครูฝนเองค่ะ ตัวของคุณครูฝนเองค่ะ นะคะ อ่า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของคุณนุชว่าของคุณนุชจะน่ารักขนาดไหนนะคะ มาดูเลยค่ะ
Oh!
นี
เอ๊ะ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 คุณนุชถาม
่
Eh?
เด็กๆดีไหมคะว่าคือตัว อะไร
I'm going to just make some ears.
ตัวอะไรคะ
ไหนเด็กๆตอบหน่อยค่ะ ของคุณนุชตัวอะไรคะใครตอบได้
เดี๋ยวขอขอทำได้ไหมขอเปิดไมค์หน่อยค่ะแอดมิน เลือกเลยค่ะ
I'm going to make it a human
นี่
m- mouse. Human mouse.
แอดมินแอดมินกำลังอิ่มว่างั้น
เอ๊ะเอ๊ะ
Two
เอ๊ะเอ๊ะของคุณนุชทำอะไรคะ
ใคร
whiskers and one on each side.
น้องโดน น้องโดนเปิดไมค์เลยครับ
ตัวอะไรครับ
ครับน้องโดนสวัสดีค่ะคุณพ่อ
ตัวอะไร พูดดัง
หมา
โอเค
เย้
เอาใหม่
ตัวที่ไม่ใช่หมา
I think he's on
ห้องของครูนุชพิการนี่ตัวอะไรคะ
Yeah, he is.
ตัวอะไรตัวอะไรน้องอะไร
เอิญ
เมื่อกี้ที่บอกไงเมื่อ
คน
เมื่อกี้ยังบอกถูกอยู่เลยของคุณครูเป็นตัวอะไร
ด้านอะไรลูกไป
พอเปิดไมค์แล้วเขินค่ะ
He's so cute.
เขิน
ตัวนี้เขาเรียกหมา
Actually, it's red.
What?
ตั้งชื่อว่า น้อง
I choose red.
ในเดินทาง
เมานะคะแหมมิกกี้เมาส์ของน้องเดินเป็นตัวอะไรคะ ของน้องเดินเป็นตัวอะไรหมา
น้องโดน
หมาใส่แว่น
มาทำหมา
Two
โอเคคุณฝนก้มลงหันมองของตัวเองเลยค่ะคุณนุช
little ears.
โอเคค่ะน้องนนท์ขอบคุณมากค่ะ
มาเลยแว่น
ค่ะเด็กๆนะคะขนมปังเด็ก
So little ears, so little ears.
ๆนะคะเตรียมไว้ หลายแผ่นบางคนเตรียมสอง
I'm going to make the
แผ่นสามแผ่นนะคะ
round part with the yellow.
หลัง จากจบ ซูมนะคะ เด็กๆสามารถไปทำเพิ่มเติมได้ตามจินตนาการของตัวเองนะคะ บาง
พ่อปิดไมค์เลยค่ะ
โอเค
อ่าถามสักคนสิน้องอะไรเอ่ย
Done.
Done? What is it?
น้อง อะตอมอนุบาลสา
It's half mouse and half person.
มอะตอมอะตอมเปิดไมค์เลยคะ
Oh, it's a half mouse and half
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Wait,
person.
อะตอม
where
ครับเต็มปากเลยค่ะ สวัสดี ค่ะ
Where am I?
อร่อยไหมครับ ใช่ครับ
Where am I?
I don't know.
อ่าเดี๋ยวคุณถามหน่อยอะตอมวันนี้เราทำเมนูชื่ออะไรลูก ชื่ออะไร ชื่ออะไร คะ
Where am I?
แต่เราทำเป็นหลายเว้นแต่เราทำเป็นแพน ติกวินแต่จะทำมาเป็นชื่อผิดเราบอกว่าเป็นตังกี้
Where are you? What did you say?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะตอมช้าๆลูกช้าๆในใน
I
นี่นี่นี่เห็นรูปแล้วค่ะ
ซอง
เห็นรูปแล้ว แต่คุณครูยังไม่รู้ว่าคืออะไร
อุ้ย สวยมากเลยอะตอม
I don't know.
สวยมาก
เมนูที่อยู่ใน ซองซองกิจกรรมที่ติดอะค่ะ
That's a funny word. Mm. And disgusting also because he said
ชื่อ กิจกรรมอะไรคะ
Arinya,
ชื่ออะไรคะลูก
our class today is called
เอ๊ะอะไรนะ เอ๊ะฉันเป็นใคร
เอ๊ะ เอ๊ะ Who am I?
เอ๊ะฉัน เป็นใครเหรอ
Eh,
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่า
who am
หนูเป็น
แล้วแล้ว
I?
ใคร
น้องอะตอมเป็นใครคะ
เป็นใครคะลูก
เป็นอะไรคะวันนี้
ถ้ากว่าจะตอบไปออก
เหมือนหุ่นยนต์เหรอคะ อ๋อ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค อีกสักคนดีไหมเด็กๆอยากคุย
ระวังมันไหลนะลูก
Okay.
ใครดีคะแอดมินขาเลือกเลยค่ะ
ส่วนวันนี้เด็กๆเตรียมขนมปังมาเยอะของคุณครูฝนก็เหลือเยอะหลายแผ่นเหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำหลังซูมนะคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ฉันเป็น
ฉันเป็นใครนะคะสำหรับวันนี้ครูนุชเองแล้วก็ คุณครูฝนค่ะ
It's okay, leave it. Go in.
ก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ
Go in.
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะก่อน
ก่อนจากกันนะคะจะมีคลิปวิดีโอนะคะ
สวัสดีค่ะ
มีคุณป้านะคะเขามาแต่งหน้าขนมปังเหมือนกันกับเราเลย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเขาจะแต่งหน้าขนมปังเป็นตัวอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้คุณฝนและคุณนุช
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เด็
สวัสดีค่ะ
กๆทานให้อร่อย